สวัสดีค่ะป้าตุ๊กพรหมญาณนะคะ จะมาเปิดไพ่พรหมญาณของคนที่เกิดวันจันทร์ในสัปดาห์นี้นะคะ หน้าที่การงานการเงินความรักการเล่นหุ้นนะคะ จะเป็นอย่างไรเอ่ยในสัปดาห์นี้ของคนวันจันทร์นะคะ ช่วงนี้นะคะ โอ้คนวันจันทร์นะคะ ในช่วงนี้ค่ะ คนที่เกิดวันจันทร์นะคะ จะเป็นอย่างไรเอ่ยโอ้การทำงานนะคะ ในช่วงนี้ของคนวันจันทร์ อืม โอ้การทำงานของคุณมีการเจรจาพูดจากันนะคะ แต่ตอนนี้คุณกำลังชั่งน้ำหนักในการงานที่ทำอยู่นะคะ การรับเหมาก่อสร้างหรือการทำธุรกิจของตัวเองนะคะ มีการเจรจาพูดคุยกันค่ะ ชั่งน้ำหนักวัดวัดวัดความแบบ คือวัดการแรงงานหรือการรับเหมาของคุณนะคะ ในช่วงนี้การติดต่อหรือว่ามีการแบบต่อรองกันในหน้าเรื่องเงินนะคะ ในช่วงนี้นะคะ การรับเหมาหน้าที่การงานของคนบริษัทนะคะ ช่วงนี้มีการเจรจาพูดคุยกันเรื่องโปรเจกต์ที่จะทำใหม่นะคะ ในเรื่องการงานนะคะ คุณก็มีความชั่งน้ำหนักว่าจะทำได้หรือไม่ได้ แต่มันจะผ่านไปได้นะคะ ขอให้คุณทำใจให้สบายนะคะ มันจะประสบความสำเร็จค่ะและราชการทหารนะคะที่ทำอยู่ตอนนี้ คุณมีการพูดคุยนะคะ กับเจ้านายนะคะ เรื่องการงานนะคะ ช่วงนี้ที่คุณจะมีผลงานใหม่ออกมา แต่คุณก็ยังชั่งน้ำหนักในการทำงานอยู่นะคะ ช่วงนี้ขอให้ผ่านไปให้ได้นะคะระมัดระวังสักนิดหนึ่งนะคะ เรื่องการงาน การค้าขายค่ะ คุณมีการพูดคุยกันอย่างดีชั่งน้ำหนักในเรื่องของการเงินนะคะ การค้าขายช่วงนี้นะคะ คุณอาจจะขายของได้ดีนะคะ แต่เงินรู้สึกจะไม่ค่อยสะพัดเท่าไหร่นะคะ อาจจะเป็นการชั่งน้ำหนักในช่วงของการเงินการลงทุนนะคะ ช่วงนี้ระมัดระวังสักนิดหนึ่งนะคะ การเงินจะเป็นอย่างไรเอ่ยช่วงนี้นะคะ ของคนที่เกิดวันจันทร์นะคะ ในช่วงนี้นะคะ ดูซิเอ่ยการเงินนะคะ ของคนที่เกิดวันจันทร์โอ้ การเงินของคุณ อืม การเงินของคุณการทำธุรกิจรับเหมาก่อสร้างหรือว่าเป็นหลักอยู่ในตอนนี้นะคะ การเงินของคุณดีนะคะ คุณหว่านผลเอาไว้จะได้ผลนะคะ หว่านพืชไว้จะได้ผลนะคะ ช่วงนี้การงานของคุณเป็นหลักค่ะ มีโชคลาภนะคะ พระแม่ลักษมีนะคะ ในเรื่องการเงินหน้าที่การงาน หรือการบริษัทหรือก็เป็นทหารนะคะ ก็จะมีโชคนะคะ ในการที่เลื่อนเลื่อนตำแหน่งหรือว่าปรับหน้าที่การงานใหม่นะคะ การค้าขายค่ะก็จะเหมือนน้ำซึมบ่อทรายนะคะ คุณจะได้รับเรื่อยๆ แล้วก็จะหลั่งมาเทมานะคะ การค้าขายจะปรับค่อยๆ ปรับขึ้นแล้วก็จะดีขึ้นนะคะ มันไม่เหมือนกับแบบจะดีทีเดียวขึ้นขึ้นลงๆนะคะ การเล่นหุ้นของคุณให้เล่นได้นะคะ ช่วงนี้คุณมีตัวหลักอยู่แล้วนะคะ หุ้นนะคะ ขอให้คุณปล่อยได้เลยค่ะ เงินก็จะไหลมาเทมานะคะ ช่วงนี้ความรักนะคะของคนที่เกิดวันจันทร์ในสัปดาห์นี้นะคะ เป็นอย่างไรเอ่ย เรื่องของความรักนะคะ อืม ความรักนะคะ ช่วงนี้อืมความรักนะคะ เหมือนกับคุณรอคอยความรักที่คุณจะมีการแบบเจอกันพบกันหรือเจรจากันนะคะ ช่วงนี้นะคะ แต่คุณก็ยังทำงานหนักนะคะ มีสิ่งที่ทำงานอยู่อาจจะเจอกันในที่ทำงานแล้วก็มีการแบบ นัดเจอกันหรือก็อยากคุยกันอยากเจอกันนะคะช่วงนี้คุณอาจจะไม่กล้าวางตัวเป็นสักเท่าไหร่เพราะคุณยังเฉยอยู่นะคะต่างคนต่างกลัวต่างคนต่างระแวงกันซึ่งกันและกันเพราะเคยอกหักมาแล้วหลายครั้งนะคะเปิดใจค่ะคุณจะพบกับสิ่งที่ดีนะคะคนวันจันทร์นะคะกดไลค์กดแชร์ให้ป้าด้วยนะคะความรักจะรุ่งโรจน์นะคะผ่านไปได้นะคะ